การจัดการเรียนการสอนทางไกล EP ที่ 20 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 อัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละ เรื่อง สัดส่วนตรง สอนโดยคุณครูทิพาพร ทูคำมี โรงเรียนวัดท่าเกวียนศึกษาประชาสรรค์ เรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถคำนวณหาค่าตัวแปรในสัดส่วนตรงได้ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างโจทย์ของสัดส่วนตรงกันนะคะ คุณครูมีจำนวนส้มโอและราคาของส้มโอมาให้นักเรียนดูกัน ส้มโอ 1 ผลเท่ากับราคา 30 บาท ส้มโอ 2 ผลเท่ากับราคา 60 บาท ส้มโอ 3 ผลเท่ากับราคา 90 บาท
ต่อไปนะคะ เรามาดูการเพิ่มหรือการลด
ส้มโอ 4 ผลเท่ากับราคา
ของ
120 บาท
จำนวนส้มโอต่อราคากันค่ะ
และส้มโอ 5 ผล
ถ้าจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นแล้วราคา
เท่ากับราคา 150 บาทจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม 1 ผลเท่ากับ 30 บาท เห็นไหมคะว่า 2 ผลราคาก็เพิ่มขึ้นเป็น 60 บาท 3 ผลราคาก็เพิ่มขึ้นเป็น 90 บาท 4 ผลราคาก็เพิ่มขึ้นเป็น 120 บาท และ 5 ผลราคาก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น 150 บาทค่ะ ต่อมาเรามาดูการเพิ่มเป็นเท่าตัวของจำนวนส้มโอต่อราคา ถ้าจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วราคาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มาดูนะคะ ส้มโอ 1 ผลเท่ากับราคา 30 บาท ส้มโอ 2 ผลเท่ากับราคา 60 บาท นักเรียนสังเกตไหมคะว่าราคาเพิ่มขึ้นตามจำนวนผลของส้มโอเป็น 2 เท่าเลยนะคะ แล้วถ้าราคาส้มโอเพิ่มเป็น 3 เท่าล่ะคะ ถ้าจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า แล้วราคาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แสดงว่าราคาส้มโอก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าใช่ไหมคะเด็กๆ 1 ผลเท่ากับ 30 ถ้าเพิ่มขึ้นเป็น 3 ผลเท่ากับราคา 90 บาท นักเรียนสังเกตหรือไม่ว่าการเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า ก็คือการคูณด้วย 3 นั่นเองค่ะ แล้วถ้าจำนวนส้มโอลดลงครึ่งหนึ่งจะเป็นอย่างไรคะ ถ้าจำนวนส้มโอลดลงครึ่งหนึ่งแล้วราคาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นักเรียนเห็นไหม ถ้าส้มโอจำนวน 4 ลูก แล้ว ลดลงครึ่งหนึ่ง ก็แสดงว่า เหลือส้มโอ 2 ลูก ถ้าส้มโอ 4 ลูก ราคา 120 บาท ลดลงครึ่งหนึ่ง ก็แสดงว่า ราคาส้มโอจะลดลงเหลือ 60 บาทนะคะ หรือกึ่งหนึ่งนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างการแทนค่าตัวแปรของสัดส่วนตรงกันนะคะนักเรียน ให้ P แทนจำนวนส้มโอ และ C แทนจำนวนราคาส้มโอ โดยที่ C1 แทนราคาส้มโอ P1 ผล C2 แทนราคาส้มโอ P2 ผล แสดงว่า P1 ส่วนด้วย P2 เท่ากับ C1 ส่วนด้วย C2 นั่นเองค่ะนักเรียน เราลองมาแทนค่าในสมการเมื่อกี้กันดูนะคะ ถ้าส้มโอ 1 ผลเท่ากับราคา 30 บาทเป็น P1 แล้วส้มโอ 4 ผลเท่ากับราคา 120 บาทเป็น P2 จะได้ว่า P1 ส่วนด้วย P2 เท่ากับ C1 ส่วนด้วย C2 หรือเศษ1ส่วน4เท่ากับ 30 ส่วนด้วย 120 แสดงว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นสัดส่วนตรงนะคะนักเรียน เราไปดูกันเลยว่าสัดส่วนตรงคืออะไร สัดส่วนตรงก็คือปริมาณ 2 ชุดที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าไปในทางเดียวกัน นั่นก็คือ P 1ส่วน P2 เท่ากับ C1 ส่วน C2 หรือจะได้ว่า P1 ส่วน C1 เท่ากับ P2 ส่วน C2 แสดงให้ถึงความเป็นสัดส่วนตรงนะคะ เราไปดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่ใช้สัดส่วนในการแก้ปัญหากันเลย ถ้าหนังสือ 4 เล่มราคา 356 บาท แล้วหนังสือ 11 เล่มราคากี่บาท ใช้แนวคิดการใช้สัดส่วนนะคะ วิธีทำให้หนังสือ 11 เล่มราคา n บาท จากโจทย์หนังสือ 4 เล่มราคา 365 บาท เขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้ค่ะ ราคาหนังสือ 11 เล่ม ส่วนด้วยราคาหนังสือ 4 เล่ม เท่ากับจำนวนหนังสือ 11 เล่ม ส่วนด้วยจำนวนหนังสือ 4 เล่มค่ะ จากสัดส่วนที่เราเขียนกันไปแล้วนะคะ จะได้ว่า n ส่วนด้วย 356 เท่ากับ 11 ส่วน 4 เราใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ เราก็จะได้บรรทัดถัดมาก็คือ n คูณ 4 เท่ากับ 356 คูณ 11 ค่ะ หากเราต้องการทำให้ 4 หายไป ก็นำ 4 มาหารทั้งซ้ายและขวาของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เราก็จะได้บรรทัดถัดมาก็คือ n เท่ากับ 356 คูณ 11 ส่วน 4 เมื่อเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วจะมีค่าเท่ากับ 89 คูณ 11 ส่วนด้วย 1 ดังนั้น n จะมีค่าเท่ากับ 979 ทำให้ราคาหนังสือ 11 เล่มมีราคาเท่ากับ 979 บาท ตัวอย่างนี้ตอบหนังสือ 11 เล่มราคา 979 บาทนะคะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวอย่างที่ครูพานักเรียนทำง่ายไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันเลย สัดส่วนตรงก็คือปริมาณ 2 ชุดที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าไปในทิศทางเดียวกัน ได้แก่ P1 ส่วน P2 เท่ากับ C1 ส่วน C2 หรือ P1 ส่วน C1 เท่ากับ P2 ส่วน C2 นั่นเองค่ะ แสดงให้เห็นถึงความเป็นสัดส่วนตรงของจำนวนตัวแปรที่เรานำมาเขียนสัดส่วนได้นะคะนักเรียน อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันนะคะ มีแบบฝึกหัดอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 2 แบบฝึกหัด 1.1 ขอ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ